<laughs> หิวเหลือเกินทำไมมันหิวขนาดนี้เนี่ยนี่เราไม่ได้ออกมาจากโรงงานนานขนาดไหนแล้วเนี่ยโอ้โห ทำไมท้องมันหิวขนาดนี้โอ้โหโอ้โหโอ้ยกว่าจะคืบคลานออกไปข้างนอกได้ เอ้าอะเดี๋ยวนะ ฝนตกเหรอนี่โธ่ชีวิตฉันไม่ได้ออกมานอกโรงงานนานขนาดนี้เชียวหรอ ไม่ได้การแล้วฉันจะต้องหาของกินหิวเหลือเกินเอ้าแล้วนั่นอะไรนั่น เฮ้ยมันคืออะไรโอ้โหโอ้โหขับซะเร็วเชียวเจ๊ขับช้าๆหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะฉันเห็นอะไรข้างหน้านั่นน่ะโอ้โห น่ากินชะมัดเลยถ้าอย่างนี้แล้วก็จับไปเลยดีกว่า
ช่วยด้วยอย่าจับฉันเลย
จับกลับไปโรงงานของฉันโอ้โหเจ๊คนนั้นก็น่ากิน จะโดนรถชนไหมนั่นเนอะ โอ้โหผ่านฉลุยผ่านไปได้ยังไงมานี่เลยเดี๋ยวฉันจะจับเธอเองโอ๊ยตายไว้กรีดใครจับฉันเนี่ยช่วยด้วย
ตัวอะไรเนี่ย
ช่วยฉันด้ว
โอ้
ย
ยจับผมไปไหนครับ
จับให้หมดเลยจับไปโรงงาน
โอ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วยตัวอะไรมาดึงแขนผมไว้เนี่ย
ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะตามฉันมาฉันจับไว้อยู่แล้วแขนขาฉันยาวฉันคือ Mommy Long Legs รู้หรือเปล่า
ไม่รู้ช่วยด้วย
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้จับซะเลยคนนี้จับแล้วนะนี่แน่ โอ้โหในนี้อีกเพียบเลยนี่ตัวอะไรเนี่ยเหลืองแดง
ให้เธอวันนี้เราไปกินอะไรกันดีอ้ายช่วยด้วย
จับซะเลยนี่แน่
ช่วยด้วย
โอ้ยใช้ก็ได้ช่วยผมด้วยครับช่วยด้วยช่วยผู้คุ้มด้วย
โอ ย ช่วยด้วยว่าจะไปรับลูกกลับจากทำงานซะหน่อยโถเอ้ย
ช่วยด้วยครับ พี่เอกดูสองคนนั้นสิ
น่าจะมีอะไรแล้วแหละ <laughs> โอ้เอาไปกางร่มให้กันด้วยแฮะ
มีอะไรอ่ะ <laughs> แล้วทำไมเขาไม่เข้ามาข้างในป้อมอ่ะ
ก็ข้างนอกมันคงจะได้บรรยากาศดีกว่าแหละนะ
แต่อยู่ดีๆฝนก็ตกเฉยเลยนะเนี่ย
น่าจะตกไม่นานหรอกฝนแบบนี้พี่ฝน
หัวหน้าค่ะ
อะไรเหรอครับ
คือว่าวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับผมเตรียมร่มมาเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอคะหัวหน้าแม่น่ารักจุงเบย
ใช่ครับเมื่อวานผมดูกรมอุตุมาเรียบร้อยแล้วฝนตกแน่นอนวันนี้ <laughs> ใช่ครับ
ฝนตกใช่ไหมคะแล้วแบบนี้ป้อมจะเปียกไหมคะ
ป้อมเปียกไม่เป็นไรนะครับเราจะไม่เปียก เออแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วคุณตำรวจ คุณตำรวจครับเออเออโอ้ยเหนื่อยแก่นี่ไม่ค่อยดีเลยยิ่งแก่ยิ่งเหนื่อยเออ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 คุณตำรวจคุณตำรวจครับ
หัวหน้าฉันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
คุณตำรวจครับอ้าวนั่นครูใหญ่นี่นะครับ
อ้าวคุณครูใหญ่เป็นไงคะ
คุณตำรวจครับแย่แล้วล่ะผมมีเรื่องมาแจ้งความนะครับคุณตำรวจ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็คือเมื่อกี้อะครับมีตัวประหลาดอะไรไม่รู้ตัวสีชมพูชมพูขายาวๆวิ่งเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็จับเด็กออกไปหมดเลยอะครับ
จับเด็กเลยเหรอคะ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับทำยังไงกันดีอะ ผมเองไม่รู้จะทำยังไงครับก็เลยวิ่งมาแจ้งความคุณตำรวจได้แย่แล้วผมจะทำยังไงดีอีกปีหนึ่งเกษียณแล้ว
เฮ้ยพี่เอก เฮ้ยดูเหมือนว่าข้างนอกเขาจะมีเรื่องแล้วนะ
อืม เกิดอะไรขึ้นกันนะพี่ฝนไปดูซิ
อ้าวครูใหญ่
ครูใหญ่เป็นอะไรครับ
นี่เธอครูใหญ่เขามีเรื่องอะ
ใช่แล้วมีเรื่องมีปัญหาที่โรงเรียนนะเธอต้องรีบไปจัดการกันทั้งคู่เลยรู้เปล่า
รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เด็กๆที่โรงเรียนเขาหายกันไปหมดเลยแต่ฉันไม่ไปหรอกนะฉันจะอยู่เฝ้าป้อม
เอายังไงกันดีอะพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อเด็กๆแล้วก็ครูใหญ่เขาหายเอ๊ะไม่ใช่ครูใหญ่สิเด็กๆที่โรงเรียนหายไปเหรอคะครูใหญ่
ใช่แล้ว หายไปหมดเลยมีตัวอะไรไม่รู้มาจับไปอ่ะ
จับไปงั้นเหรอ
ใช่
แล้วหน้าตาเป็นยังไงคะ
ตัวสีชมพูขายาว
สีชมพูขายาว
ๆอืม
อุ้ยมันตัวอะไรอ่ะพี่เอก
ไม่รู้จับไปทีละคนสองคนต่อหน้าต่อตาฉันเลยอ่ะ
จับไปทีละคนสองคนพี่เอกกอดดีๆนะ
เกาะอยู่เนี่ยโห
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมพี่เอกต้องอยู่ข้างบนน่ะ
พี่เอก
ฮะ
พี่สาวเขาหายไปไหนอะ
โดนจับไปด้วยหรือเปล่านะ
ไม่รู้สิดูท่าทางแปลกๆน่าดูปกติจะมาเดินข้ามถนนแล้วนะ อุ้ย เอาแล้วไง
โอ้โหโล่งโรงเรียนเลยวันนี้
โรงเรียนเงียบมากนี่เป็นความจริงเหรอ
อืมน่าจะจริงแหละนะพี่ฝน
แล้ว ทำไมไงงั้นถึงมีคนมาจับเด็กนักเรียนไปอะครูใหญ่
ไม่รู้ฉันกำลังยืนอยู่ดีๆแล้วเขาก็มาจับไปฉันพยายามจะห้ามแล้วแต่เขาไม่จับฉันไปฉันโดนผลักกระเด็นออกมาคนเดียว
จริงเหรอคะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราไปสำรวจด้านในกันก่อนดีกว่าเผื่อบางทีเขาอาจจะอยู่ในห้องเรียนก็ได้นะ
อืม
มาเร็วบ้อปุ๊กปิ๊ก
ก็ ต้องลองดูนะพี่ฝนพี่เอกก็ไม่แน่ใจอ่ะยังเหลือใครอยู่มั่งหรือเปล่านะโอ้โห
เฮ้ยไม่เหลือใครเลยอะ
ไม่เหลือใครหรอกเพราะว่าเขาวิ่งเข้าไปตามห้องเรียนโดยเกลี้ยงเลย
หมดเลย แล้วคุณครูล่ะคะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะพอฉันเห็นวิ่งเข้าไปในห้องในชั้นเรียนแล้วรีบจับเด็กๆออกไปฉันก็เลยวิ่งมาบอกตำรวจนี่ไง
แย่แล้วสิงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องพักครูก่อนดีกว่า เฮ้ยคุณครูอยู่กันเต็มไปหมดแต่ว่านักเรียนหายไป
สงสัยเขาจะไม่เอาคุณครูเอาแต่เด็กๆหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ผอ.คะอย่าเพิ่งตกใจไปเขาอาจจะอยู่ด้านบนก็ได้นะคะปุ๊กปิ๊กทำไมนายช้าขนาดนี้เนี่ย
ว่าฉันเป็นแมวอ่ะนุชฉันก็เดินได้เท่านี้
เดี๋ยวฉันอุ้มนายแล้วเราไปดูด้านบนกันดีกว่าเผื่อบางทีเขาอาจจะอยู่ตามห้องเรียนชั้น2นี้ก็ได้นะคะ พี่เอกเร็วๆหน่อยสิ
ก็วิ่งตามมาแล้วนี่ไง
เฮ้ยปกติคาบนี้เขาจะเรียนคอมพิวเตอร์แล้วก็เรียนทำอาหารไม่ใช่หรอ
แสดงว่าเด็กๆโดนจับไปตอนระหว่างเปลี่ยนคาบเรียนแน่เลยอ่ะ
โอ้โหเกลี้ยงห้องเลยอะ เอาไงดีอะทีเนี้ย
ต้องหาพยานรู้เห็นแล้วแหละว่าไปทางไหนกันบ้างอ่ะ
แล้วเราจะไปถามใครดีอะไม่มีใครเลยอะ
บู บู
ปุ๊กปิ๊กโบว่าอะไรอะ
โบบอกว่าลองออกไปดูข้างหลังสิข้างหลังโรงเรียนน่ะ
ข้างหลังโรงเรียนเหรองั้นเดี๋ยวพี่ฝนนะพาไปดูที่ห้องนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยห้องนี้ก็ไม่มี
หมดแล้วคุณครูสอนแต่ไม่มีเด็กครูสอนได้ไงเนี่ย
เอาแล้วครูสอนใครก็ไม่รู้ไปดูที่โรงยิมหน่อยดีกว่าดูท่าทางโรงยิมน่าจะมี เฮ้ยชมรมห่านก็ไม่อยู่อ่ะ
ไม่เหลือสักคนหนึ่งเลยคราวนี้
ทำไงดีล่ะ
เออทำยังไงดีอะฉันแย่แน่ๆเลยอะ
เอาอยู่ดีๆฝนก็หยุดตกเฉย
เรื่องฝนตกฝนหยุดฉันไม่รู้แล้วตอนนี้เด็กหายไปหมดฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปถามคนอื่นๆที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนดีกว่าค่ะ
นั่นสิพี่ฝนพอจะเหลือใครอยู่บ้างเนี่ย
เดี๋ยวนะถ้าแบบว่าคนที่ไม่เคยไปไหน น่าจะเป็นพี่สองคนนี้อ่ะ
สองคนเนี่ยเหรอ เอ้ยเหรียญทองเหรียญทอง
เหรียญทองเหมือนกัน
อ้าว
นี่ไงสองคนนี้ยังอยู่จริงด้วย
ครูใหญ่ครับสองคนนี้ยังอยู่อยู่เลยนะ
ขอโทษนะคะคือว่า
เจ๊ครับเห็นคนหน้าตาน่าสงสัยแถวนี้ไหมครับ
หน้าตาน่าสงสัยเหรอ ฉันก็ว่าฉันเห็นเหมือนกันนะเห็นคานกระดึบกระดึบไปทางหลังโรงเรียนน่ะ
ตัวสีอะไรเอ่ย
เดี๋ยวขอนึกก่อนนะ หน้าตาเขาก็หัวใหญ่ๆขายาวๆตัวสีชมพูอ่ะ
อ๋อชัดเลยไปทางไหนนะครับ
หลังโรงเรียน
ไปทางหลังโรงเรียนพี่ฝน
เร็วเข้าพี่เอกป่านนี้เป็นไงกันบ้างก็ไม่รู้
โอ้ยเบาๆปะโท
แป๊บนึงแป๊บนึงเลี้ยวตีโค้งรีบรีบปุ๊กปิ๊กเกาะดีๆนะ
ฉันจิกจนหลังคาจะทะลุอยู่แล้วอ่ะ
เกาะไว้ก่อนจิกไว้ก่อน หลังโรงเรียนก็ต้องมาทางนี้แหละ
โอ้ยพี่ฝนอย่าดิฟแรง
นี่ทางนี้เลยทางนี้เลยได้ไงได้ไงได้ไง
พอเล็
ลุงไม่รู้หรือเปล่าอ่ะ
บจะหักหมดอยู่แล้วอย่าไปชนเขาดิโถเอ้ย
เฮ้ย ดูท่าทางน่าจะไม่ใช่ลุงไม่รู้แล้วล่ะ
โอ้ยพี่ฝนขับดีๆโอ้โหไม่ต้องรีบนักก็ได้
เนี่ย พี่เอกพี่ฝนเจออะไรบางอย่าง
เอ้ยแล้วอาคารตรงนี้มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้สิน่าสงสัยมากเลยอะ
ข้างในจะมีเด็กๆของฉันหรือเปล่านะ
โอ้โหอาคารใหญ่ชะมัดเลย
ทำยังไงดีอ่ะ
ก็ต้องเข้าไปดูอะค่ะครูใหญ่
ฝากด้วยนะฉันจะคอยช่วยเหลือด้านหลัง
โอ้โหสีชมพูมาเลย
เฮ้ยนั่น ตัวอะไรอ่ะพี่ฝน
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยอะ
เฮ้ย
ตัวอย่างใหญ่
เดี๋ยว
โอ้โห
ใช่ตัวนี้เหรอ
อุ้ยใช่หรือเปล่าคะครูใหญ่
เฮ้ยไม่ใช่นี่ใหญ่เกินไปนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่มัน Mommy Long Legs พี่เอกพี่ฝนเจอแล้ว
ไหนอะ
ข้างหลังนั่นมีเพื่อนๆเราอะที่ถูกจับมาเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วตัวอะไรมันคลานกระดึบกระดึบอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้เหมือนกันครูใหญ่รอนี่นะคะ
เอ้ยเลย
โอ้โหจับมากันเต็มเลยอะ
เฮ้ยทุกคนถูกขัง
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที
ช่วยฉันที
ช่วยด้วย
ฉันจะไปรับลูก
ช่วยด้วย พี่เอกเอาไงดีอะ
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้คืออะไรอ่ะ
มันคือห้องขังอะดิ
นี่ที่นั่งที่นอนอยู่ข้างล่างนั่น <laughs> นั่นตัวอะไรอ่ะ
นี่ตัวอะไรอะ
เอ้ย
นี่ตัวอะไรอะใครเข้ามาเนี่ยฉันกำลังจับกินอร่อยอร่อยอยู่พอดีเลยฮะ
เอางี้พี่ฝนเดี๋ยวพี่ฝนช่วยทุกคนนะพี่เอกจะล่อตัวนี้ออกไปข้างนอกก่อน
พี่เอกจะไหวเหรอ
ไหวไม่ไหวไม่รู้รีบหนีไปก่อนแล้วหลบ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 
จะหนีไปทางไหนอะพี่เอกเขาน่าจะวิ่งเร็วมากเลยนะ
เออช่างมันก่อนเถอะเดี๋ยวพี่เอกขอวนๆในนี้สัก 2-3 รอบแล้วพี่ฝนก็ช่วยทุกคนออกไปนะ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันทีพี่เอกจะเอาอย่างนี้เหรอ
พอพี่เอกออกปุ๊บพี่ฝนก็ปลดล็อกแล้วช่วยทุกคนออกไปเลย
เอาอย่างนี้นะ
ก็ต้องอย่างนี้แหละ
อ่ะก็ได้ก็ได้งั้นเอาเป็นว่าพี่เอกโชคดีก็แล้วกันนะวิ่งให้ทันล่ะ
ไม่ต้องกลัวแค่นี้ก่อนนะบุยบุย
เอ้ยฉันจะจับให้ได้เลยน่ากินชะมัดเลยตัวอะไรก็ไม่รู้หัวทองทองโอ
ตามมาเลยตัวอะไรก็ไม่รู้ตามมา
้ย น่ากินน่ากินโอ้ยหน้าตาดีนะเหล่านี้
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
โอ้ยฉันจะต้องจับให้ได้เลยโอ้โหน่ากินน่ากินขอกินสักคำหนึ่งเซ
จับไม่ทันหรอกฉันน่ะเป็นแชมป์วิ่งเร็ว200 เมตร
อย่ามาดูถูกฉันนะเดี๋ยวฉันจะจับให้ได้เลยหยุดก่อน
ไปแล้วนี่เพิ่มสปีด
หยุดก่อน
โอ้ยรถ เกือบไปเกือบไป
ระวังระวังหน่อยสิ
มาตามมา
หยุดก่อน
ตามฉันมาทางนี้ได้เลย
ฉันกำลังตามไปรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นแชมป์วิ่งเร็วเหมือนกันฉันมีทั้งสี่ขาเห็นหรือเปล่า
มันนับที่ความเร็วไม่ได้นับที่จำนวนขา
มาเร็วทุกคนตอนนี้พี่เอกเขาหนีไปแล้วอ่ะ
ช่วยฉันด้วยฉันจะไปรับลูกอ่ะ
โอ้โหตุ๊กตาโกโกวาเป็นไงมั่ง
อยู่ดีก็โดนจับมาตกใจหมดเลยอ่ะ
ตามฉันมานะทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วเราออกไปจากที่นี่กันเถอะขอบใจมากเลยนะที่มาช่วยฉันอุ้ยหัวหน้ารัตนาก็โดนมาเหมือนกันเหรอ
ขอบใจนะ
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรกันแน่พวกเราฉันว่านะเจ้าตัวเนี้ยอันตรายมากเลยอะเราจะต้องออกไปจากที่นี่ก่อน
ได้แล้วเหรอดีใจจังเลย
ครูใหญ่คะทุกคนคะออกไปจากที่นี่บ่ปุ๊กปิ๊กตามมาเร็วเข้า
พี่ฝนรอด้วยดิ
อยู่ไหนอะปุ๊กปิ๊กอะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไหนข้างหลังฉันยังไม่เห็นนายเลย
ก็วิ่งตามอยู่นี่ไงเนี่ยนะนู่น
ไหน โอ้โหปุ๊กปิ๊กอย่างนี้ทุกทีเลยเวลาหน้าสิวหน้าขวานเนี่ยนายหายไปไหนเนี่ย
ก็ฉันตัวเล็กแล้วทำไมไม่เอารถไปอ่ะ
จะเอารถไปยังไงแล้วจะไปยังไงเรามาก็ตั้งหลายคนวิ่งไปดีกว่าไปหาที่ปลอดภัยเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่โรงเรียนกันก่อนกันแล้วกันนะคะ
ดีใจจังเลยนะทุกคนรอดตายหมดแล้วนะ
ขอบใจมากเลยนะถ้าไม่ได้เธอแล้วก็ฉันคงแย่แน่นอนเลยอะ
นี่ฉันไปรับลูกได้หรือยังเนี่ย
เดี๋ยวนะโกโกวาตอนนี้มันยังไม่ค่อยปลอดภัยมากเท่าไหร่เพราะว่าพี่เอกไปไหนก็ไม่รู้อะ
อ้าวแล้วเขาไปไหนอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันวิ่งล่อเจ้าตัวนั้นไปอะไปไหนก็ไม่รู้อะ
บู
ไอ้ตามมาทางนี้เลยตามมาตามมา
หยุดนะหยุดก่อนมาให้จับซะดีๆ
เริ่มจะเหนื่อยแล้วว่าแต่ว่าทุกคนออกมากันได้แล้วหรือยังเนี่ย
หยุดก่อนหยุดก่อนมาให้กินซะดๆ
ทำไมียิ่งวิ่งเจ้าตัวนี้มันยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นนี่ตามชิดุเลย
หย ด หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดได้รถมาแล้วรถมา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 เฮ้ยรถมาเฮ้ยรถมารถมาเอ้
โอ้ย รถมาแล้ว รถมาแล้ว รถมาก็หลบดิอยู่ทำไมนี่แน่โอ้
ยโอ้ยเกือบไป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 
เฮ้ย ชิดเข้ามาเรื่อยๆแล้วโอ้โหจะถึงปลายเท้าอยู่แล้ว
ก็ฉันบอกให้หยุดยังไงเราหยุดก่อน
ลุ งครับขอเกาะล้อไปด้วยคนลุง
Christmas tree's on fire.